สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอธิบายคำสั่ง Clearance Assembly นะครับ ก็คือการหาระยะ ห่างนะครับ หรือว่าเช็คชิ้นงานในกรณีที่เป็น Assembly ก่อนอื่นเลยเนี่ย เรามีชิ้นงานที่เป็น Assembly นะครับ เรามาเช็คกันก่อนว่าชิ้นงานของเราที่เห็นบนหน้าจอเนี่ยก็คือเป็น Assembly Navigator เวลาที่เราไฮไลท์ตัวชิ้นงานนะครับ มันก็จะ ปิดเปิดไปทีละชิ้น ทีละชิ้นแบบนี้นะครับ ก็คืออย่างเงี้ยก็คือมันเป็น Assembly นะ ดูในหน้าตัวที่เป็น Assembly Navigator นะครับ ก็ด้วย ชิ้นงานที่เรามีอยู่เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เราสามารถที่จะ เอามาใช้กับคำสั่งนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ตัว Display Assembly นะครับ ก็วิธีใช้เนี่ยคำสั่งอยู่ที่ไหนก็คืออยู่ในหน้า Assembly นะครับ แล้วก็ ชื่อว่า Clearance Analysis ถ้าเกิดว่าเข้าไปในเมนูก็คือเมนู Analysis แล้วก็อยู่ในหัวข้อ Assembly Clearance Clearance Set Set New พวกนี้นะครับ หรือว่าจะกดจากไอคอนก็ได้ ก็ในที่นี้ถ้าเกิดกด Clearance Analysis มันก็จะมีคำสั่งคล้ายๆกันคือเราต้องไปสร้าง New Set นะครับ New Set ก็คือเป็นการจับคู่นะครับ ว่าจะเช็คว่า ชิ้นงานไหน กับตัวไหนมี Clearance กันเท่าไหร่ ก็เบื้องต้นมันมี option หลายอย่างนะครับ เราจะอธิบายอย่างที่ 1 ก่อนแล้วกันก็คือว่า ให้มันจับคู่กันเอง จับคู่อัตโนมัติระหว่างตัวชิ้นงานเนี่ยให้มันเลือกจับคู่กันแล้วก็แสดงผลออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกำหนดอะไรให้มันตาม default ก็คือว่า collection เนี่ยก็คือ one ก็คือว่ามีเซตอยู่เซตเดียว collection เนี่ยก็คือเอาทั้งหมด all object ก็คือเอาทั้งหมด หรือ เราอาจจะเลือกเป็น all visible object ชิ้นงานไหนที่เห็นเท่านั้นที่เช็ค หรือเราอาจจะ select object เลือกไปตามก้อนที่เราต้องการอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าเอาเป็น all object ก่อนละกัน ไม่ต้องคิดอะไรมาก Clearance zone เนี่ยเซตเอาไว้เป็น 10 ก็คือบอกว่าถ้าเกิดตรงไหนที่เป็น clearance 10 อยู่ในช่วง 10 เนี่ยเราสนใจนะครับ ถึงแม้ว่า มันจะไม่ชนกันแต่ว่าระยะห่างประมาณช่วง0ถึง10 เนี่ย เราก็ยังสนใจอยู่ดี ก็ input 2 แบบนี้นะครับ กดโอเคปุ๊บ มันก็จะไปเปิด clearance browser พร้อมกับได้ตัวที่เป็นเซต เซตก็คือคู่กันระหว่าง brake piston กับ piston ring อย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีตัวชิ้นงานซ้ายกับขวา ซ้ายกับขวาอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีรายละเอียดว่าลักษณะการที่มันชนกันระหว่าง 2 ชิ้นงานเนี้ยอย่างเช่นตัวนี้ก็คือชนกัน hard hard ก็คือหมายความว่าทับกันเลย นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น clearance ในที่นี้ก็คือเราตั้งค่าไว้คือ 10 hard ก็คือว่ามันต้อง มากกว่าแนบเนื้อนะครับ ต้องทิ่มแทงเข้าไว้ด้วยกัน ก็ ในส่วนของ touching touching ก็คือการแตะกันนะครับ แตะกันก็คือว่าแค่นาบกันเฉยๆ ส่วนกรณีที่เป็น soft new soft เนี่ยก็คือหมายถึงว่ามี gap มีระยะห่างอยู่ในช่วงที่ไม่เกิน 10 มันก็จะแสดงค่าแบบนี้ออกมานะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราติ๊ก ติ๊กทีละคู่นะครับ มันก็จะไฮไลท์โชว์ทีละคู่ให้ ทีนี้ไฮไลท์ทีละคู่เนี่ยอย่างเช่นชิ้นงานตัวนี้ bearing มันไปชนกับตัวอีกชิ้นหนึ่ง speed sensor นะครับ อันนี้เรียกว่า inside bearing เราก็เห็นชื่อแล้วว่าอันนี้คือ inside bearing ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราคลิกขวา ที่ฝั่ง component ฝั่งซ้าย หรือคลิกขวาที่ฝั่ง component ฝั่งขวา มันจะมี option ไม่เหมือนกันนะครับ ก็คลิกขวาตรงนี้มันจะมี hide left ใช่ไหมครับ hide left ก็คือเหมือนกับซ่อนตัวที่เราเลือก นะครับ hide ก็คือซ่อน wireframe ก็คือทำให้เป็น wireframe ถ้า flip shading ก็คือสลับ shading นะครับ ลองเป็น wireframe ก่อนแล้วกัน จะได้เห็นภาพ ก็คือเราเลือกฝั่งนี้ให้เป็น wireframe มันก็จะเป็น wireframe อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา flip shading มันก็คือจะสลับ จากฝั่งหนึ่งที่เป็นเฉดสีฝั่งหนึ่งก็จะเป็น wireframe แทน เพื่อที่เราจะเหมือนกับดูว่า ตรงจุดที่มันชนกันมันก็จะไฮไลท์สีแดงๆแบบนี้ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา ไฮทั้งคู่ตรงจุดจุดนี้ก็คือจุดที่มันชนกัน ใช่ไหมครับ ก็จุดที่ชนกันเนี่ยเราสามารถที่จะ ให้มันสร้างเนื้อนะครับ เนื้อบริเวณที่มันชนกันได้ ก็ด้วยการคลิกขวาไปที่คู่ของมันแล้วก็ เลือกใช้คำสั่ง create interference geometry นะครับ หลังจากที่เรากดสร้างเนี่ย มันจะไปเก็บไว้อยู่ใน Part Navigator นะครับ เราก็อาจจะทำการคลิกขวาแล้วก็ไฮไลท์ก็ได้นะครับ ชิ้นงานนี้มันก็จะโชว์เนี่ยไอตัวก้อนก้อนนี้นะครับ คือก้อนที่ มันเกิด interfere เราอาจจะยังมองไม่เห็นเท่าไหร่ อาจจะเปลี่ยนเป็น shade with edge เนี่ยครับ อันนี้คือก้อน interfere ที่มันสร้างขึ้น จากชิ้นงาน 2 ชิ้นนะครับ ที่มันทับกัน โอเค เรื่องการทับกันอันนี้พอเข้าใจแล้วนะครับ อันถัดไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับการแตะกัน การแตะกันอันนี้ก็คือสมมติถ้าเกิดเราปิด มันก็จะคืนกลับไปเป็น assembly อันใหญ่ ถ้าเกิดการแตะกัน อย่างเช่นตัวที่เป็นโบว์อันนี้นะครับ กับตัวชิ้นงานนี้ก็คือมันก็คือแตะกันที่ผิวหน้านี้พอดี ถ้าเกิดเราคลิกขวา Hide Left ครับ ผิวหน้าตรงนี้ก็คือที่มัน touching กัน สัมผัสกันพอดีนะครับ ก็ show ref ก็คำสั่งก็จะคล้ายๆกับเมื่อตะกี้นี้นะครับ เราสามารถที่จะจับคู่ดูเป็น เซตเซตได้ ในกรณีที่มันมี gap นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ระหว่างชิ้นงานตัวที่เป็นสีเขียว สีเขียวชื่ออะไรนะ อันนี้คือสีตัวชิ้นงานใหญ่นะครับ ถ้าเกิดสมมติจะคลิกขวา คลิกขวาที่ตัวนั้นมันก็จะไฮไลท์สีแดงๆที่ตัวนั้นนะครับ เราก็เข้าไปดูว่ามันมี gap เนี่ย อยู่ <coughs> ที่ประมาณ 8 ใช่ไหมครับ กรณีที่ gap ตรงนี้มันอยู่ที่ประมาณ 8 ก็ สมมติว่าถ้าเกิดเราอยากรู้ gap อื่นๆ ในโซนบริเวณนี้ที่ใกล้เคียงกัน มันอาจจะอยู่ในช่วง 8 ถึง 9 ก็ได้ หรือว่าอยากจะสร้างเส้น save เส้นตรงนี้ออกมา วิธีการทำนะครับก็คือว่า ให้เราคลิกขวา คลิกขวาตรง Clearance Browser นะครับ คลิกขวาบนพื้นที่ ตำแหน่งว่างๆตรงนี้นะครับ ที่อยู่หน้าไอคอน คลิกขวาแล้วก็ เลือกตัวที่เป็น Study Clearance Violation นะครับ Study Clearance Violation จะเป็นการสร้าง นะครับ อยู่ในโซน min max ที่เราสนใจ เช่นโซนที่เราสนใจคือ range ระหว่าง 8 ถึง 9 นะครับ มันก็จะ generate ตัวเส้นพวกนี้ออกมา ถ้าเราต้องการเส้นพวกนี้นะครับ สังเกตว่าปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ ถ้าเกิดผมกดคลิกไม่ได้เลือกอะไรเลยนะครับ ผมกดคลิกโอเค ก็ไม่มีเส้นอยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราเข้าไปที่ Study Clearance Violation เราไฮไลท์เลือกเส้นที่เราต้องการนะครับ ไฮไลท์เลือกเส้นที่เราต้องการ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 เส้นที่ 3 สมมุติเราต้องการประมาณนี้นะครับ ไฮไลท์ไว้แล้วกดโอเค เส้นพวกนี้จะยังค้างไว้อยู่ แล้วเส้นพวกนี้ที่ค้างไว้อยู่เราก็เอาไปใช้ในคำสั่งถัดไปได้ เช่น เราจะไปสร้าง point นะครับ point แบบไม่มีพารามิเตอร์เนาะ กดคลิก point ก็สามารถสร้าง point ครับ อย่างนี้ออกมาได้ โอเคไหมครับ เราสามารถใช้คำสั่ง ชื่อว่า Study Clearance Violation เพื่อที่จะหา gap หรือว่าหาโซนแบบนี้ได้นะครับ ก็ในกรณีถ้าเกิดว่าเรา ต้องการที่จะเช็ค ยกตัวอย่างใหม่นะครับ สมมุติผมสนใจตัวที่เป็นปัญหา ของ ชิ้นงานตัวที่เป็นสีเขียว นะครับ กับสีชมพูตรงนี้ ผมต้องการที่จะเลือกจับคู่แค่ 2 ตัวนี้เพื่อที่จะดู gap ของบริเวณตรงนี้นะครับ ก็คราวนี้เรามาเคลียร์แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ อันนี้คือเซต4นะครับ เราทำการเคลียร์ก็คือเลือกสร้าง new ใหม่เลยก็ได้นะครับ ก็กลายเป็นเซต5จับคู่คราวนี้เราจะจับระหว่างคู่นะครับ ก็คือเลือกเป็น two ก็มันก็จะมี option set ที่ 1 เราเลือกเป็น select object นะครับ ก็คือเป็นชิ้นงานสีเขียว แล้วก็เลือก collection ที่ 2 ก็คือเลือกชิ้นงานสีชมพูครับ พอเราทำการจับคู่เสร็จมันก็จะได้คู่ออกมาแบบนี้นะครับ ตามที่กำหนด แต่ว่า clearance ที่เราได้มาเนี่ยก็คือค่าต่ำสุดก็คืออยู่ที่ 0.63 0.63 ตรงก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ จุด63เนี่ยมันไม่ใช่บริเวณที่ผมสนใจ ผมสนใจที่จะเช็ค gap บริเวณตรงชิ้นงานนี้กับชิ้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวชิ้นงานสีเขียวที่เรากำลังจะ study อยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรามองหาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องการที่จะสร้างชิ้นงานใหม่ที่มีแต่เฉพาะที่เป็นหูกับตัวเอาเฉพาะที่เป็นหูกับตัว curve โค้งบริเวณนี้แล้วกันนะครับ ที่จะโทษทีเอาเป็นหูอย่างเดียวแล้วกันนะครับ หูเนี้ยเพื่อที่จะเอามาเช็ค ก็วิธีการทำเนี่ยก็คือเข้าไปใน Assembly ธรรมดาเลยนะครับ ก็เปิดโหมด Assembly แล้วก็ Create New Create New ในที่นี้เนี่ยก็คือตั้งชื่อนะครับ แล้วก็กดคลิกโอเค มันก็จะได้รูปโมเดล 1 อยู่ใต้ Suspension ใช่ไหมครับทำการคลิกขวา Make Work Part Make Work Part เนาะชิ้นงานอื่นมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีจางๆแบบนี้นะครับ เราก็ทำการลอกเอาก้อน Solid หรือเอา Surface ที่ต้องการมาใช้ ในกรณีตรงนี้ผมต้องการผิว Surface บริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ทำการปิดตัวสีชมพู แล้วก็ make work part make work อยู่แล้วเนาะที่โมเดล 1 ไปที่ Home นะครับ ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า Web Geometry Linker นะครับ Web Geometry Linker เราก็เลือกว่าจะลิงก์อะไรออกมา ผมเลือกต้องการลิงก์ face นะครับ ผมก็เลือก face ที่ผมต้องการ ซึ่งก็คือ face บริเวณนี้ โอเคเนาะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณที่ผมต้องการ พอกดโอเคปุ๊บ ครับ มันก็จะทำการ Copy ตัวชิ้นงานออกมาที่มีรูปลักษณะที่เป็นรูปโซ่อ๋อโทษทีครับพอดีเมื่อกี้คำสั่งเอาใหม่ ก็เลือกเป็น face นะครับ เลือกเป็นผิว ก็คลิกโอเคครับ มันจะเห็นว่ามีผิวซ้อนกันอยู่นะครับ ซึ่งชิ้นงานที่ลอกมาก็คือโมเดล 1 ตรงนี้ครับ ที่มันซ้อนกันอยู่ เราต้องการที่จะเช็คกับตัวสีชมพูใช่ไหมครับ เราก็ make work part ไปที่ตัว suspension ก็คลิกขวา clearance set new นะครับ ก็เลือกเป็น option เป็น to collection เป็น to แล้วก็ select object ที่ 1 กับ select object ที่ 2 นะครับ กดโอเคปุ๊บ มันก็จะขึ้นโชว์ว่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี้พอดีว่าเราต้องการที่จะไปแก้ไขครับ จากเมื่อกี้เนี่ยที่เรากดไปแล้วนะครับ ตัวที่เป็น 10 ถ้ามันไม่ขึ้นการอยู่ในโซนที่มองเห็นเนี่ย เป็นเพราะว่าแกปที่เรากำลังมองหาอยู่นะครับ ระหว่างชิ้นงานนี้กับตรงนี้มันอาจจะมากกว่า 10 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะลองเปลี่ยนค่านะครับ เช่นผมเปลี่ยนเป็น 30 นะครับ กดโอเค หลังจากที่แก้ไขแล้วเนี่ย ดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็รับค่าใหม่ แต่มันยังไม่ได้คำนวณใหม่นะครับ เราจะต้องคลิกขวาแล้วก็ perform analysis คือให้มันคำนวณใหม่นะครับ ทีนี้มันก็จะคำนวณใหม่ แล้วก็ได้ระยะทางของแกปอันใหม่นะครับ ซึ่งแกปที่ว่าเนี่ยอยู่ที่ 12 ก็คือเป็นตัวเลขนี้นะครับ 12 ก็คือระยะที่มันสั้นที่สุด สมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องการจะเซฟเส้นนะครับ อีกทีนึง ก็คือคลิกขวา Save Clearance Violation เลือกปรับเลนตั้งแต่ที่เราสนใจคือ 10 ถึง 13 นะครับ เราก็จะเห็นว่าช่วง 10 ถึง 13 เนี่ย ก็จะมีหลายเส้นเนาะ 12.95 12.64 ก็ไฮไลท์เส้นที่เราหาเล็งๆเอาไว้ที่เราชอบนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ เส้นพวกนี้มันก็จะถูกนำออกมาเป็น CAD เราสามารถที่จะดับเบิลคลิกแก้ไขเส้นนะครับ ยืดเส้นตัดเส้นพวกนี้ได้ครับ ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้นในการวัด Clearance นะครับ เราสามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ในหัวข้อของ Assembly แล้วก็ Clearance Analysis คำสั่งก็คือพวกนี้นะครับ ให้มันโชว์ตัวที่เป็น Clearance Browser นะครับ หรือทำการปิดไปได้นะครับ เราก็เช็คเกี่ยวกับเรื่องแกปอย่างเงี้ยนะครับได้ โอเค ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆคนที่กำลังเช็คเรื่อง Assembly Clearance กันอยู่ครับ ขอบคุณครับ